กินซอสตามไป ที่เธอกินไปมันคือท่อน้ำเชื้อปลาที่รัก
ทำไมเราต้องกินท่อน้ำเชื้อที่รัก เธอแบ่งอูนิออกไปนิดนึงไหม
เธอกินไปเลยมันอร่อยจริงๆ ทั้งคำเลย
วันนี้นะคะ เรามาทานมื้อเย็น <laughs> ข้าวเย็น กับที่บ้านบีมนี่เป็นคุณมีคุณพ่อคุณแม่น้องโบ๊ทน้องอ้อม มื้อเย็นนะคะที่ Yellow Tail and Sushi Bar
ใช่ครับ วาย ที เอส บีนะครับผม
วาย ที เอส บี Yellow Tail
นี่นี่คือการนี่น่ารัก เป็นแบบยูกะตะ อ่ะให้ดู
ที่บอกบอกคุณเชฟว่าพี่ออยอาจจะเปลี่ยนใจมากินปลาดิบนะวันนี้
จริงเหรอ ปกติออยไม่กินปลาดิบไง มีแบบว่าพ่นพ่นไฟให้หน่อยได้ไหมคะ
พ่นไฟต้อง
เสียของเชฟบอก
พ่นไฟต้องมังกรนั่นแหละครับ
นี่บรรยากาศร้านก็น่ารัก
อ่าเราเหรอ
บรรยากาศร้าน
อ๋อ
ก็ไม่น่ารักเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออ่า
อ๋อ อันนี้ผ้า หน้าตาเหมือนกับมันสมอง
อันนี้เป็นทาราชิโรโกะครับผม
ชิราโกะ
ทาราชิโรโกะ
อืม คือปกติเราก็จะไม่ค่อยมาทานอะไรแบบนี้หรอกนะ
เพราะว่าออยทานไม่เป็น
ใช่เพราะหนึ่งก็คือออยทานไม่เป็นสองคือว่า
แพง
มันแพง
<laughs>
แต่วันนี้มีเจ้ามือ เจ้ามือคือคนนู้น เจ้ามือ
เจ้ามือเจ้ามือคือคนนี้ครับ
ไหนเจ้ามือเจ้ามือยกมือดิเจ้ามือ
ตึ้ง หมอโบ๊ท เจ้ามือครับ สุดหล่อและสุดสวย
อ๋อเจ้ามืออยู่นู่น เป็นวาซาบิไงเขาขูดสดๆอันนั้นน่ะ คือปกติเราของเราซื้อมันจะเป็นแบบเป็นซองมาใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็เขามาขูด
อ๋อ เป็นวาซาบิสดนี้ก็น่าจะต้องแซ่บนะ
ของแท้
ขึ้นสมอง
มาแล้ว
ว้าว
เหมือนเป็นไข่ปลาอะไรสักอย่างใช่ไหม
เราเคยเห็นในแบบที่คนอื่นเขาถ่ายรูปมาแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนมันสมองเลยจ้า แต่เราจะกินคำเล็ก
ครีมมี่
โอ้ยเราเราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้เลยอ่ะ
กินยังอ่ะ
ดู
คำเดียวได้ไหม เละเทะหมดแล้วเนี่ย
ไม่กล้ากินอ่ะ คำเดียวคำเดียว
เขาต้องดื่มซอสไปเลยต้องยกซอสที่รัก
อ๋อโอเค โอเค
กินซอสตามไป ปกติเขาต้องยกซอสไหมครับ
ใช่ครับยกยกน้ำซอสตามด้วยนะครั่
นี
เป็นไง
คือพยายามคิดว่ามันไม่ใช่สมองไม่ใช่สมองไม่ใช่สมอง แต่ว่ามันไม่คาวนะ
ที่เธอกินไปมันคือท่อน้ำเชื้อปลาที่รัก
ทำไมเราต้องกินท่อน้ำเชื้อที่รัก
อ่ะก็จะมีลูกสาวไง
บีมต้องกินสิไม่ใช่ออยนะ
อ่ะเรากินเอง
หืมเราจะได้จำเอาไว้
ท่อน้ำ
หืมรู้สึกคาวขึ้นจมูกขึ้นมาเลย
อืม
สำหรับเราคือเหมือนเปิดพิสดารนะ เป็นไงท่อน้ำเชื้อปลาอร่อยไหมคะ
ไปไล่ลมก่อน
ตักหน่อย
ทำไมท่อน้ำเชื้อปลามันใหญ่จังเลยอ่ะแสดงว่าต้องเป็นปลาโตๆเนาะ
อืม
อันนี้ปลาหมึกย่าง
อันนี้ออยสบายมาก
นี่เป็น
ขอ
ยาริ
ชอบ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ยาริอิกะนะครับผมเป็นปลาหมึก ญี่ปุ่นนะครับปลาหมึกกล้วยญี่ปุ่นนะครับผม
โอเคอ่ะชิมเลยครับ
มันก็ไม่ได้สุกเป๊ะเนาะทำมันก็ไม่ได้ดิบอ่ะ
อืม
ของโปรดเราเลยเนี่ย
เนี่ยนะครับ
อื
ลองดูก่อนพี่ออย
ม
ลองเลยที่รักต้องลองแล้ว
ลองแน่นอน
ต้องลองแล้ว
หยีหยี
มาแล้ว
ทีนี้แนะนำให้เอาวาซาบิวางบนเนื้อปลานะ
ใช่
วางบนไหนนะคะ
วิธีการ
วาซาบิตรงนี้เป็นวาซาบิสดนะครับ
วางบนเนื้อปลาใช
อ๋อป่กติกินข้าวห่อสาหร่ายไงเขาทำอย่างนี้
แต่ที่นี่จะมีด้านบนนะครับจะเป็นคันปาจินะครับผมจะเป็นปลาตระกูล yellowtail นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นอากามินะช่วงสีแดงของ ช่วงแดงของปลาทูน่านะครับผม
อันนี้คืออากามิอากามิ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา วางไว้ข้างบนแบบที่เชฟบอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ครับวาซาบิตัวนี้เป็นวาซาบิสดนะครับให้วางบนเนื้อปลานะครับ
นี่ต้องพูด
ไม่ให้อันตรายในโซยุ
อร่อยพี่ออยไม่มีกลิ่นเลย
ต้องพูดเลยว่าออยนะครับไม่กินปลาดิบ แต่วันนี้ นี่
เราอย่าคิดว่ามันเป็นปลาดิบสิ เราคิดว่ามันเป็นอะไรดีอะ
เนื้อดิบ
คือเนื้อดีนะ
อืม
ไม่คาวนะแต่มันเป็นปลาดิบอยู่ดีแล้ว
กิน ของเธอมันกินแค่แบบชิ้นนิดนึง
เดี๋ยวเรายกให้เธอด้วย
<laughs> เราว่าละว่าเธอต้องทำอย่างนั้น
นี่ถ้าเอาไป ถ้าเอาไปแบบย่างนะแล้วก็จิ้มเกลือกับพริกไทยนี่อร่อยมาก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
เออจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดซีฟู้ด ชิ้นต่อไป
เราจะลองกิน
ฮามาจิฮามาจิใช่ไหมอันนี้
คันปจิครับผม
คันคันปาจิ
ครับผม
นี่
อ๋อทานได้ครับเด็ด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 ดอกนะครับถ้าทานทั้งทั้งทั้งช่อนะจะขมแล้วก็เผ็ดนะครับผมเป็นสีเขียวๆนะครับ
งานนี้ ก้าวเข้าสู่วงการปลาดิบอย่างเต็มตัวแล้วเมียกู
ชอบอันนี้มากกว่าอันเมื่อกี้
ชอบอันไหนพี่ออย
ความความ
หรือว่าเป็นเพราะใส่วาซาบิเยอะกว่า
ความเข้มข้นของมัน <laughs> ชอบมากกว่าแต่ย้ายมาที่จานหัว
ปลาตัวนี้จะกรอบนะครับผมกรอบ
กรอบกรอบ
ชอบเนื้ออันนี้มากกว่า
จ้ะ
ได้กลิ่นของส้มยูสุ
รู้เลยว่าชอบ จริงๆแล้วอ่ะคนญี่ปุ่นเขาไม่เอาวาซาบิผสมลงไปใน อันนี้หรอก
หรอแล้วใครเป็นคนสอนเราอะ เราเห็นทุกคนก็ทำ
อืมใช่
อืมเนื้อเนื้อมันให้ความกรอบนะ อืม
ไงอร่อยดีนะ
อืมแต่ชอบเนื้อนี่มากกว่า
ชอบเนื้อไหน
เมื่อกี้อะไรนะ
เนื้อแดงใช่ไหมครับ
เนื้อแดง
อากามินะครับผม
อากามิอากามิ
คือชอบไม่เหมือนเราละ
มันรู้สึกมันเข้มข้นอ่ะ
ครับผม
อืมกินแบบ
สบาย
ขึ้นจมูกไง แบบนี้พี่ออยถนัด
อื ม อันนี้นะครับมาแล้ว เราจะเสียสละให้เธอดีไหมนะ
ระวังร้อนด้วยนะครับ
เป็นปลาไม่ดิบบ้างแล้วนะครับ กินดาระหรือปลาหิมะนั่นเอง
ก็เราจะพูดเลยว่าหน้าตาเหมือนปลาหิมะ
เป็นไงบ้างที่รักอย่างงี้
อืมดีมาก ขิงดองคือแบบดีมาก
อืม
อยากได้ข้าวสวยเลย
ได้ผมได้พี่ออย
<laughs> อันนี้ดีค่ะ
อืมกำลังดี
ร้อนไหม
อุ่นๆนะ
นี่คือเนื้อมันรสชาติเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยหรือว่าปรุง เพราะว่าปกติอะเวลาไปกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเขาจะราดซอสจนแบบ
อืม
บางทีเราไม่รู้ว่าแบบรสชาติ
ตัวนี้เราไปหมักมิโซะไว้คืนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ย่าง
นี่คือหมักเนื้อมันอยู่ข้างในเอ้ยรสชาติมันอยู่ข้างในเนื้อ
รสชาติมิโซะอยู่ข้างในนะครับผม
อืม
แล้วก็ไปย่างนะครับ
อืม
แล้วปกตินะสมมติว่าเราไปกินเนี่ยเขาก็จะแบบมีซอสราดข้างบน
เยิ้ม
แล้วบางทีเราก็จะไม่รู้อะว่าเนื้อมันแบบจริงๆแล้วมันรสชาติยังไงกันแน่เพราะว่า
อร่อย
เนื้อปลาหิมะมันจะแบบ
ๆมันโดนรสอื่นกรบ
เนื้อปลาหิมะมันจะค่อนข้างไอ้นี่อยู่แล้ว
ว้าย
จืดๆหน่อย
มันมันจะมี
ตกใจ
black cod กับ white cod นะครับผม
อืม
แต่ตัวนี้จะเป็น black cod นะครับ
อืม black cod black cod อืมอ๋อที่เหลือเราให้เธอใช่ไหมอันนี้ชิ้นนี้อร่อย
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อนี่เป็น ผ้าเช็ดนิ้วเหรอ
อืม
ทำไง
นี่ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
ว้าวแล้วไงเช็ดเงี้ยเหรอ
เวลาใช้ก็ใช้อย่างนี้ไง
อ๋อเช็ดนี่ <laughs> จริงเหรอ
<laughs> มันผืนเล็กลง
เออ
ผืนเล็กลงไม่ใช่นิ้ว
มาแล้ว ปลาซาบะใช่ไหม
อือหือ
ตัวนี้จะเป็นซาบะสดนะครับซาบะโลนะครับผมด้านในก็จะมีขิงกับหอมนะครับผม
ซาบะโลมีขิงกระหอมอยู่ด้านใน
ไม่เหมือนซาบะที่เขาไปย่างเนาะ
อ๋อไม่เหมือนเลยครับผม คนคนคนละเกรดกันเลยนะครับ
คนละเกรดนะคนละเกรด
คนละเกรด
โอเค
เราจะเริ่มจากอะไรดี
สู้ๆครับสู้ๆ
เธออยากกินชิ้นไหน เราจะกินหนึ่งชิ้น
ได้หมด
ใส่วาซาบิทั้งสอง
อันนี้คือแบบปลาดิบแน่นมาก
ใช่ครับ
ออยออยขา มันเนื้อปลาสองอันเลยป่ะคะ
ปลา
อันไหนอะคะ อันไหนอันนี้
ใช่ครับทานทั้งสองอย่างนะครับ
อันนึงเป็นมากิไง
อันนี้อะคะ
โล
เขาเรียกโลนะครับผมซาบะโลนะครับ
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด เราจะกินชิ้นนี้ แม่บอกอร่อย
อ่าเอาเลย
ปลาจะหอมหวานเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
เข้าถึงดอง
คือจริงๆทุกคำมันอร่อยนะเพียงแต่เราแค่แบบประสาทกับคำว่าปลาดิบอะ อืม
อ่า
นี่แบบคำนี้ดี
โอเค
นี่เขากินให้ออยพิเศษหรือว่าเขาต้องฟิลอยู่แล้ว
ผมผมคิดว่าพิเศษเลยครับผม
นี่พิเศษครับ
ขอบคุณนะคะ
เศษเลย
สิทธิพิเศษ
อ่า ทำให้เขาลำบาก
ไม่เป็นไรครับ
ถือว่าทำบุญนะคะ
นี่ของเธอโดยเฉพาะ
แปลว่า
ซึ่งยังถือว่าดีนะที่เธอ กินโอมากาเสะแต่ว่าไม่กินปลาดิบ
ไม่มี อ๋อ
แต่แต่มีเจอเจออะไรนะ
อาราคาร์ทดีกว่าค่ะ
กินโอมากาเสะแต่ไม่กินปลา
ใช่ค่ะ
ปวดหัวตึ๊บ
พี่ออยยังลดเกรดลงมานิดนึงนะแบบแค่ปลาดิบ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ
นี
ตอบ่นี่ตอบเอาใจพี่ออย
มันข้าวร่วง
โอ้ย
อะไรเลย
นะครับใช้มือหยิบ
เป็นไง
เช็ดมือเลยพี่ออยนี่ไงเรามีผ้าเช็ดมือ
ทาน
เป็นไง เป็นไง
อืม very good
เสียดายที่ข้างทาง
เหรอคะ
เนื้อมันกรอบ มันน่าจะ
มันคืออันนี้เหรอคะ
ยังค่ะยังค่ะ
อย่างอย่างเธอหมดสิทธิ์แล้วอันนี้ไปกินเขาเผาเธอแล้ว
ได้ทานของเขา
เอาเหรอเรากินคำนี้ไปแล้วเหรอ
ใช่ ไปกินคนแรกเลยไง
อืม
ซึ่งเราควรจะใช้มือหยิบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช้มือมือหยิบทานนะครับผมเวลาทานน้ำจิ้ม
จริงๆตอนแรกก็จะใช้เหมือนกัน เพราะว่าเคยเห็นภาพคนอื่นเขาใช้มือหยิบไงแต่ก็เห็นว่าเออมีตะเกียบ
ไม่ใช้ ทำไมหนูต้องใช้มือหยิบนะ
ก็เชฟใช้มือปั้นนะครับเราต้องให้เกียรติเชฟ
อันนี้กำปั้นทุบดินมาก
จริง
ไม่รู้จะตอบไงเลยตอบได้อย่างเดียวบัตรซบ
เพราะว่าเพราะว่าเชฟใช้มือปั้นต้องคือเราต้องให้เกียรติเหมือนกันนะครับ
โอ้ โอเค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 ให้ให้เกียรติเชฟนิดนึง
ก็ แล้วแล้วก็มันจะอีกอย่างหนึงก็จะได้อรรถรสในการทานมากกว่า
อืมพี่ออยมันแบบ
อ๋อ
เนื้อมันแบบหนึบมากนะ
อืม
มันเรียกว่า
ไม่เหมือนปลาหมึกเลยเหรอ
มันคือปลาอะไรนะ
จะเป็นปลาเข็มนะครับซายูรินะครับผม
อืม แล้วแบบความหนึบนี่คือแบบ
ชื่อยังเพอเลยอะซายุริอะ
อร่อยอร่อย
เดียว
มาอีกแล้ว กรอบนอกนุ่มใน
ปลาปลาตายแล้วต้องทำไงบ้างครับ
ปลาตายแล้วต้องทำยังไงเผา
เออ ใช่ครับถูกต้องนะครับ
อ๋อ
อ๋อพี่ออยกินถูกวิธีนะ
เออ
ใช่สิ
เผาก่อน
ฆ่าเชื้อ คำนี้ต่อไปนี้จะใช้มือกินทุกคำแล้วนะคะ
ใช่ครับผม นี่เป็นมะไรนะครับกระพงแดงนะครับผม
กระพงแดงมาไดมาได
มาได
กินและจ้ะ หืมหอมมากเลย หอมที่เขาเผาอะ
อ้าว บวย
กระพงแดง
อ่า ชืบ ไว้ไว้ไว้ อืมดูดีมาก
อันนี้คือสภาพแบบที่ไม่ต้องเผา
เผาทุกคำ คือจริงๆเผาขนาดนี้ก็คือ ยังไม่สุก <laughs> แต่เมียก็รู้สึกสบายใจขึ้น
ใช่
ชิมาจินะครับ
ชิมาจิ
ปลาทูหางแข็งหรือปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นครับ
นี่กินแล้วนะคะปึ๊บ อืม กลิ่นเผามันหอมจริง
ปลาทูหางแข็งปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ
มา อืม
มาจากญี่ปุ่นเลย กินทัฟเฟิลเลยอ่ะ
กินแหละ
อ้าวไม่ให้เราถ่าย
อืม คาเมล่าทัฟเฟิล
อืมเมื่อกี้พี่ออยมีทัฟเฟิลป่ะ
กลิ่นแบบ อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
อืมทัฟเฟิลหอมมาก
ต้องกินกินได้แน่นอน
อันนี้นะฮะ
เปิดมาไข่ตุ๋นดิบ
ไข่ดิบ
ชิงไข่ตุ๋นดิบค่ะไม่ใช่ไข่ตุ๋นหน้าตาดีมากอื
ดีใช่
ม นี่นะคะ
แต่ข้างบนเป็นกุ้งว่ะ
อันนี้เป็นกุ้งนะคะเป็นกุ้ง สาว พรหมจรรย์
แล้วว่าเธอทำให้แบบ
ทำไมมันดูไม่คลาสสิก
<laughs> แทนที่มันจะดูแบบเออไฮโซเนี่ยบรรยายซะแบบ
อืม
อืม ดีใจด้วยนะที่กินได้
อันนี้อร่อย
เนี่ยอันนี้คือ burn ให้ทุกคนนะฮะ เฉพาะหนังใช่ไหม
ใช่ครับเบอร์หนังนะครับผม
เป็นหนังนะ นี่ของออยคืออันนี้คือจานนี้ เป็นเนื้อนะครับออยไม่กิน ก็เลยได้เป็นโฟกาแทน
ใช่
เอ ไฟ นะครับดูนะ
เฮ้ยมันคือปลาไหล
อันนี้เป็นโฟกากับปลาไหลนะครับ เป็นไงที่รัก
ก็ปลาไหลอะ อร่อย
อัญมณี แห่งรสชาติ
อร่อย <laughs>
จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยกินเนื้ออยู่แล้วนะ
จ้ะ
อืม ตามไป
อืม
หืมทำหน้าเคลิบเคลิ้มขนาดนี้เลยนะหมั่นไส้มาก
อืม
อืมละลายในปาก
อืม ทำไมเธอไม่สั่งอันนี้มาให้เรากิน
อ้าวเราไม่รู้อ่ะ
เราเราเราเล่นเราเราเล่น
การ ปิ้งสาหร่าย มีดูดอง มันจะได้หอมๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ผลที่มือคือไปหมดแล้วนะ
มีลูกค้าเอาไปทำเองนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเกือบไม่
แล้วเป็นไงคะ
เกือบไหม้ห้องครับ
เห็นแล้วคงคิดว่าเออง่ายๆเนาะ
อืม อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่าของเราแล้วเนี่ยถ่ายที่เราถ่ายถ่ายของเรา
โอเค
ถ่ายนี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่
เดี๋ยวเต็ม
หอยเชลล์หอยเชลล์
เชื่อนะครับผม
หอยเชลล์สุกไหมคะ
สุกดิบๆนะครับผม
สุกๆดิบ
อร่อยพี่ออย
อืมอร่อยมาก
ก็คือ เหมือนสุกเลยแหละ
อืม
มันสุกแล้ว อันนี้มันไม่มีข้าวเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ไม่มีข้าวนะครับ
หอยมาเริ่มเลย
เอาเหรอนึกว่ามีข้าวด้วยหืม โหดูหอยดูหอยดูหอย
หอยใหญ่
ยังเต้นอยู่เลยตุบๆสดมากจริง
ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าปกติออยก็ไม่กินหอย
หยิบเลยนะครับ
อืมจริงด้วยอืมแต่หอยเชลล์พอกินได้
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืม
มันหอมสาหร่ายอ่ะ อืมก็หอมกลิ่นปิ้งหอย
มาแล้วของเธอ
นะครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
กินเมไดนะครับเป็นปลากระพงแดงตาโตนะครับ
กินไม่ได้กินไม่ได้
<laughs> ต้องมีตาโตด้วยนะ
ปลากระพงแดงตาโต
ปลาตัวตัวแดงๆ
ถ้าตาไม่โตตัวทองทองนะครับ
ปลากระพงแดงตาโต โอ้ดูหน้าตาดีจังเลยอ่ะนี่เขาคิวให้เราพิเศษอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ที่ลูกค้าด้านหลัง
ใช่สิ
เนี่ยครับ
โอเคเราจะกินเดี๋ยวนี้แหละ
อันเนี้ยโอมากาเสะ แต่เขามาก่อนใช่
เอาเร็วก่อน
คือ อร่อย เนื้ออร่อย
ครับกินไม่ได้
กินไม่ได้
อันนี้ ตอนนี้กินได้แล้วนะครับ
แล้วจะมีปลาตัวหนึ่งนะครับ ถ้ากินไม่ได้ มีปลาตัวหนึ่งกินได้ละ
อ๋อ
ปลาเลยนะคะ
อันนี้กิน
อีกตัวหนึ่งกินอะไรนะ
กิน กินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้
กินไม่ได้
ตัวที่เป็นปลาย่างนะกินได้ละ
กินได้ละเออกินได้ละโอเค
ก็คือของออยก็คือแก๊สกระป๋องหนึ่งอะมาวันนี้
เดี๋ยวเขาจะชาร์จค่าแก๊สเพิ่ม
เฉพาะ เฉพาะของออย
อร่อยหอม หอมกลิ่นย่างมาก ดูสิ
ออยนี่ยังปกตินะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนก็คือขอสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
จริงๆก็อยากจะขอนะแต่เกรงใจไง แล้วทำได้เหรอคะ
มันมันแข็งนะคะปลามันแบบเราเราไม่รู้เลยอะค่ะคือมันแข็งจนหมดจะทุกอย่าง
ไม่งั้นก็อย่ามา
กินแบบนี้แหละดีแล้ว
เส
อยู่บ้านกินปลาทูน้ำพริกปลาทูทอด น้ำพริกกะปิ
ดูทอด
ใช่
แล้วก็ผักด้วยนะครับ
แล้วก็ผัก
นี่เมื่อสองสามวันที่แล้วก็คือเอา ปลาอินทรีทอดโปะบนข้าวสวยแล้วก็ป้อนให้ลูกแล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกซูชิ
เออ ใช่
โอโทโร่นะครับข้างบนจะเป็นคาเวียร์นะครับ
สวยมาก
ข้างบนเป็นคาเวียร์ซะด้วย โอโทโร่
พี่ออยแบบ grill ทั้งชิ้น
สวยมาก
ติดคนแล้ว
ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นอาหาร
เจนทาร่าอยู่
ไฮโซจังเลยอ่ะ
เราได้ลองขายมา
โอโทโร่นะครับ
โอโทโร่อันนี้เหมือน burn ไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
two-tone
two-tone โอ้โหนี่ฝั่งนี้ก็คือ ยังไม่ grill นะฝั่งนี้ grill นิดนึง ข้างบนราดด้วยคาเวียร์นะครับ
ดีมากเลยคำเนี้ย
กวีนี่คือแบบเรียกว่าดื่มด่ำกับอรรถรสมาก
จริงเพราะว่ามันเนื้อมันแบบแค่ใช้ลิ้นกดมันก็แบบ
นี่คือเราต้องย่างครึ่งหนึ่งด้วยเนาะเป็นแบบ
เลย แล้วมันหอมด้วยอะ
มีสองเลเวลนะครับ
ๆ ของเราก็หอมหอมกลิ่นกิว
ไม่แต่ว่าถ้าเผื่อมีเนื้อแบบ
อืม
ที่ยังไม่กิวอ่ะ อืมดีคำนี้ดีอ่ะ
อืม
เป็นไงคะมาม่า
สงสัย
อร่อยมากเลย อร่อยนะคะป๊าป๊าอร่อยไหมคะ
ส่วนนี้จะเป็น
พ่อพ่อก็เป็นร่วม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 ออยอ่ะจริงๆแล้วชอบ
ไม่ค่อยมักเท่าไหร่ของดิบ
แต่ก็โอเคนะ อร่อย
ตัวใหญ่สองสั้นรสชาติจะออก creamy อะค่ะ แต่ถ้าพันธุ์บาปุ้นออกสีเหลืองๆนะคะ มันจะรสชาติหวานตัวเล็กกว่า
จะเป็นครีมมี่
ใช่ค่ะตัวนี้จะตัวใหญ่กว่า
กินคำเดียวนี่เสียดายจังเลย
อันนี้ไม่กล้าเลย
แต่เดี๋ยวมันแตก
มันเป็นอันทะหอยเม่น
สเปิร์มก็ทานไปแล้วอะอันทาน
นั่นแหละสิเธอสเปิร์มเธอก็ทานไปแล้ว เธอกินอันทะหน่อยละกัน
มารู้ทีหลังตอนกินไปแล้วยังเคี้ยวไม่หมดปากเลย ทำไมมนุษย์ถึงกินสเปิร์มและอัณฑะงงไปหมด
ไข่มันคือไข่ปลา
ไข่ไข่หอยเม่นนะครับผม
มัน creamy มากจริง
คือเสียงอะไร
อืม มันหวานอ่ะหวานแบบ creamy
มาแล้วค่ะ
รักมันอร่อย จริง
หรือไม่ควรกินกับวาซาบิ
อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเหมือนแบบกินทะเลอ่ะ
กินทะเล มันมีกลิ่นทะเลใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนทะเลที่รักเนี่ย
ตกได้วันนี้เลย
มันเวอร์ไป
เป็นครั้งแรก ที่จะกิน อัณฑะหอยเม่นนะคะ
ต้องบอกว่าเวลาเรากินอูนิอ่ะมันเหมือนแบบ เหมือนมันรวมทะเลมาให้อ่ะ เหมือนเรากินทะเลเข้าไปอะ
เธอแบ่งอูนิออกไปนิดนึงไหม
เธอกินไปเลยมันอร่อยจริงๆ ทั้งคำเลย ไง สดชื่นไหม เหมือนไปเที่ยวทะเลปะ
ไข่หอยเม่นนะครับ
เออเธอคงไม่ชอบจริงๆอะนะ โอ้ที่รัก
โชคดีนะเนี่ยมีข้าวอยู่ข้างล่าง
ไงพี่ออย
นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไรฮะทูน่า
จะเป็นทูน่านะครับทั้งสามส่วนนะครับจะมีอากามิมีชูโทโร่มีโอโทโร่นะครับผม แล้วด้านในจะเป็นตะกั่วหัวไชเท้าดองนะครับแล้วก็มีงา
มีข้าวนิดนึงด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ของออยนะคะ เดี๋ยวออยจะป้อนบีม มาแล้วค่ะ
คำนี้คือออยไม่สู้ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เวลาเราถือรอได้
อ๋อ โอ้โหเมียป้อน เมียรักนะเนี่ย
อ่าข้าวหมากเลย โอ้โห มีคนลุมถ่ายตอนทาน
รอรอ
รอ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 เคี้ยวพร้อมกับแม่
รอพ่อกับแม่ทานพร้อมกันของแม่มาแล้วค่ะ
ชนกันนะคะ
เอาเป็นพวกเดียวกัน
ด้วยเอาควงแขนควงแขน
ความรักของคนแก่
ซุป เออ
นิดนึง
ซุปอ่า ซุปหอย
อ่ะเดี๋ยวเธอคีบหอยไปเลย นี่ให้เธอเปิดของเธอค่ะ
น้องบัวบอกว่าแม่ไม่เห็นหรอก เพราะแม่เห็น
มากวีจ๋า
อืม
นี่หอยจ้าหอยกินของที่มันไม่สุกอ่ะ ถ้าเป็นกุ้งกับปูนะจะคัน
นั่นเนี่ย
แต่อันนี้อันนี้ไม่คันแต่อาจจะแบบมีรู้สึกระคายเคืองนิดนึงคือคิดไปเองแต่พอกินซุปเข้าไปทุกอย่างก็คือ reset กลับไปปกติ
ใช่ไหมเซอร์
ก็คือเข้าไปลวกของที่อยู่ข้างใน
ใช่ล้างล้าง
ของหวานมาแล้ว พุดดิ้งงาดำ
ไข่แดงนะครับ
มาถึงเมนูสุดท้าย อืม
เป็นไง ดี
อร่อย
จริงยิ่งน่ารักกว่าในคลินิก
อืมพูดดีค่ะคุณหมอ
เนี่ยนะไว้เชิญคุณออยกับครอบครัวพาน้องมาค่ะ
จะไหวแล้วคะเสียงดัง
เดี๋ยวพี่ปิด private ให้เลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ปิด private ให้เลยค่ะ
โอเคหมดคอร์สแล้วเนอะอร่อยไหม
ขนาดไม่กินปลาดิบนะคะ
ที่อื่นจะเป็นเค้ก
ดีจริง เพราะปกติที่อื่นอ่ะอาจจะรู้สึกแขยงปาก คือมันแขยงด้วยความรู้สึกของเราอะ แต่อันนี้คือแบบทานเข้าไปอะมันไม่รู้สึกคาวมันไม่ มันแค่รู้มันแค่เหมือนเรามีมโนอยู่ตลอดเวลาว่ามันคือปลาดิบมันคือปลาดิบอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคืออร่อยทุกคำค่ะคุณ
ห้าพันบวกบวก
ห้าพันบวกบวก ห้าพันบวกบวกห้าพันบวกบวก
ต้องจองมาล่วงหน้านะคะ
คนละนะห้าพันบวกบวก โอเคอร่อยมากครับ
ด้วยมี à la carte ด้วย
แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จ่ายครับเพราะว่าน้องเลี้ยง <laughs> ฮ่าสบายใจ อิ่มจังตังอยู่ครบ
ถ้าจองนี่ต้องหมายโทรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์สองสามศูนย์เก้าสามแปดสามเก้า
เอาเอาใหม่นะคะ
ศูนย์สองสามศูนย์เก้าสามแปดสามเก้าครับ
อ๋อโอเค
ดีครับ
นี่ไง
สวยจังเลยใช่ไหม วิว
เดี๋ยวพี่จอดรถไว้
ครับไปแล้วครับ กลับเลย